ทั้งหมดนี้คือทุกขั้นตอนของความตั้งใจของเราในการควบคุมคุณภาพของเมล็ดกาแฟ เพื่อนำคุณภาพกาแฟที่ดีที่สุดส่งต่อสู่ผู้บริโภค กระทรวงที่เปิดทุกวันจริงจังในทุกมิติของกาแฟ ความสำคัญอันดับต้นๆเลยสำหรับคุณภาพของกาแฟก็คือการเก็บรักษาจัดเก็บสารกาแฟในห้องที่ควบคุมอุณหภูมิ มีการตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นอยู่สม่ำเสมอ เราเลือกใช้เครื่องมือที่ได้มาตรฐานระดับสากล คือเครื่อง Loring เอส เซเว่น สำหรับงาน Production การคั่วโดยเครื่อง Loring ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมลดการปล่อยควันมีระบบการกำจัดควันอยู่ในตัวด้วย กลุ่มกาแฟพิเศษ เราเลือกใช้กับเครื่องคั่ว Rubasse เอ็น ไอ อาร์ Coffee Digital Roaster จากประเทศไต้หวันขนาด สาม กิโล เพื่อรักษาคุณภาพของการคั่ว และก็นำเสนอ flavor ที่โดดเด่นของกาแฟออกมาให้ได้มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่เราใส่ใจคุณภาพของการคั่ว การคัดเมล็ดหลังคั่ว เราก็ต้องคัดด้วยมือเพื่อที่จะตรวจเช็คคุณภาพ มีการวัดสีอยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด เพื่อให้รสชาติของกาแฟแต่ละแบบมีความสม่ำเสมอ การ cupping หรือว่าการประเมินคุณภาพด้วยการชิม
ทีม roaster ของเราเนี่ยก็ต้องมีการฝึก calibration อยู่สม่ำเสมอ เพื่อตรวจเช็คว่าการเขียน taste note การทำ flavor note เนี่ยไม่ได้มาจากคนคนเดียวมาจากกลุ่ม มาจากการทำสถิติเก็บข้อมูลของ roaster แล้วก็ทีมบาริสต้าของเราทั้งหมด
เราเลือกใช้ถุงบรรจุที่สามารถป้องกันแสง ยู วี ได้ เป็นถุงคุณภาพสูง เพื่อให้เกิดการรักษาคุณภาพได้นานที่สุด ขอให้มีความสุขกับเมล็ดกาแฟจากกระทรวงการคั่วนะครับ